มาครับ มื้อนี้มีเมนูอาหารจานเด็ดมาฝากครับผม แกงปลาดุกใส่ทูนนะครับ ทูนหรือตูนหรือออดิบนั่นล่ะเนาะ ขึ้นอยู่กับว่าภาคใดสิเอิ้นแบบใดเนาะ แต่ละภาคเอิ้นบ่คือกันนะครับ มื้อนี้สิใส่สูตรแบบแซ่บๆ หวานๆ กรอบๆ เลยครับ เว้าแล้วก็ไปจัดไปเลย นี่นะครับ เฮามาเตรียมปลาก่อน ปลาเฮาคั่วเรียบร้อย เฮาใส่เกลือนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าล้างน้ำคาวมันออกก่อน จากนั้นล้างน้ำสะอาดครับ ล้างออกหลายๆ น้ำเลยครับ จักสามน้ำสี่น้ำพุ้นละ ล้างจนปลามันขาวพุ้นละ นี่ขาวแล้ว โอเค แล้วพักไว้ให้สะเด็ดน้ำครับ ทูนครับ ปลูกเอง เป็นพันธุ์ที่ได้มาจากอิตาลีเนาะ หลีไปลักมา <laughs> ก็มาปอกเปลือกไว้จั่งซี้ครับ ปอกเปลือก จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นพอดีครับ มักท่าใดเอาโลดเด้อ ทั้งยาวทั้งตรงทั้งขวางใส่หมด ใส่พอประมาณเนาะ มักหลายก็ใส่หลาย จากนั้นก็แช่น้ำก่อนครับ นี่เตรียมมาอย่างนี้แหละ เดี๋ยวไปตำเครื่อง เครื่องที่เราจะใส่ก็สิมีพริก ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม โขลกพอหยาบๆ ครับ ตำพอหยาบๆ พอ ส่ำนี้พอแล้วครับ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนครับ เตรียมเครื่องต่อครับ เราก็จะใส่เป็นใบมะกรูดเข้าไปอีกนะครับ เพิ่มใบมะกรูด แล้วก็ข่าเล็กน้อย ดับคาว แล้วก็ขิง ขิงนี่บ่มีบ่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่ไว้ซื่อๆ เพิ่มความหอม ผักนี่เราก็สิใส่เป็นผักกะแยงกับผักอีตู่ แหม ใส่ปลาดุกลงไป จากนั้นตามที่ด้วยเครื่องที่เราเตรียม จากนั้นปรุงรสตามใจชอบแหละครับผม ตามใจชอบนี่ก็เริ่มจากผงชูรสเนี่ยก่อน ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย นี่พอประมาณก่อน รสดี จากนั้นก็ปลาร้า เติมน้ำล้างครกครับบัดนี้ พอประมาณ จากนั้นไปค้างไฟเลย นำมาค้างไฟนะครับ ผมจะใส่เป็นใบชะมวงไปด้วย เพิ่มตัดเอาเปรี้ยวเข้าตัดนิดหน่อย จากนั้นก็ปิดฝาหม้อไว้ รอให้ปลาสุกครับ นี่ครับ ปลาสุกพอดีแล้วครับ เติมทูนลงไปบัดนี้ สีสันวะ น่ากินมากๆ เลย ไป พอประมาณ มันสิใส่หมดก่อน พอละ เคล้าให้เข้ากันเล็กน้อย จนสุกพอดีครับ บ่ต้องเอาสุกหลายนะครับ ไม่ต้องเอาสุกมากครับ จากนั้นก็เติมผักลงไป ผักกะแยงและผักอีตู่ นี่แกงปลาดุกใส่ทูน เป็นอันเรียบร้อยครับ อันนี้ ตักเสิร์ฟเลย อุ้ย มาเด้อครับ แซ่บๆ นำกันบัดนี้ แกงปลาดุกใส่ทูน อื้อหือ นี่ โอ้ย โอ้ ลืมใส่ลูกโดดเนาะ โอ้ย ขาดลูกโดดครับ เติมน้ำนิดหน่อย นี่ สีสันดีแล้วครับ เติมท็อปปิ้งเนี่ยจักหน้อยหนึ่ง ท็อปปิ้งด้วยข้าวคั่ว เรียบร้อยครับ สุดยอด นะครับ แซ่บๆ เหมือนกัน รสชาติดีเลยครับ ทูนหวาน กรอบด้วย เอาไปลองดูครับ